ที่ Central Retail หรือ ซี อาร์ ซี เรายึดมั่นในวิสัยทัศน์และพันธกิจแห่งความเป็นเลิศในธุรกิจค้าปลีกที่สามารถสร้างความพึงพอใจ เติมเต็มความต้องการและมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ผ่านช่องทางที่หลากหลาย โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิสัยทัศน์และพันธกิจนี้จะประสบความสำเร็จไปไม่ได้เลย หากขาดฟันเฟืองหลักที่คอยขับเคลื่อนองค์กร ซึ่งก็คือเพื่อนพนักงานของเราทุกคนภายใน ซี อาร์ ซี นั่นเอง องค์กรจึงให้ความสำคัญกับการสร้าง Central Retail ให้เป็นสถานที่ทำงานที่ทุกคนอยากมาร่วมงานด้วย หรือ A Great Place to Work โดยเราสร้างสิ่งเหล่านี้ผ่านประสบการณ์ในการทำงานที่ดีให้กับพนักงาน Employee Experience เริ่มตั้งแต่การเข้ามาทำงานในวันแรกตลอดจนทุกช่วงเวลาของการทำงานที่นี่ ประสบการณ์ในการทำงานที่ดีนี้เริ่มตั้งแต่การมาทำงานในวันแรก พนักงานจะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานในด้านต่างๆที่จำเป็นในการทำงาน มีการปฐมนิเทศก่อนการทำงาน เพื่อให้พนักงานเห็นภาพรวมขององค์กรก่อนที่จะปฏิบัติงานจริง หัวหน้างานก็จะเปิดรับไอเดียใหม่ๆ เปิดพื้นที่ให้คิดและลงมือทำ ให้พนักงานรู้สึกถึงความไว้เนื้อเชื่อใจ เห็นอกเห็นใจกันและกัน รู้สึกถึงความปลอดภัยทางด้านจิตใจ หรือที่เรียกว่า psychological safety ในที่ทำงาน ตลอดช่วงเวลาในการทำงานที่นี่ บริษัทจะมีโปรแกรมพัฒนาทักษะพนักงานและ e-learning มากมายที่คอยสนับสนุนเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นให้แก่พนักงาน นอกจากนั้นบริษัทยังเล็งเห็นความสำคัญในการเพิ่มความท้าทายในงาน เพื่อให้พนักงานมีทักษะและความเชี่ยวชาญ พร้อมพัฒนาศักยภาพของการเป็นผู้นำให้กับเพื่อนพนักงานได้เติบโตในตำแหน่งงานที่สูงขึ้นด้วย โดยให้มีทักษะในการบริหารงานที่เก่งทั้งงานและเก่งทั้งคน บริษัทมุ่งมั่นในการพัฒนาบุคลากรที่เป็นรูปธรรม เช่นเราพร้อมสนับสนุนให้พนักงานที่ทำงานกับเราไปสักระยะหนึ่งแล้ว สามารถมองหาโอกาสในการเจริญเติบโตไปในกลุ่มธุรกิจต่างๆ ภายใต้ ซี อาร์ ซี ได้อีกด้วย นอกเหนือจากการเพิ่มทักษะความท้าทายและการเติบโตในงานแล้ว เวลาในการทำงานของเพื่อนพนักงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่บริษัทให้ความสำคัญ บริษัทจึงเปิดโอกาสให้พนักงานมีความยืดหยุ่นในการทำงานให้สอดรับกับทั้งไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตและการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว และสุดท้ายประสบการณ์ที่ดีต่างๆเหล่านี้จะช่วยให้เพื่อนพนักงานของเรารู้สึกภาคภูมิใจว่าตนก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่มีความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จร่วมกัน เป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่ทำให้องค์กรเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน และท้ายที่สุดองค์กรของเราก็จะเป็นสถานที่ทำงานที่ทุกคนมีความสุขตลอดเส้นทางในการทำงาน เป็น a great place to work สำหรับทุกๆคน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะมีการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และเสียงจากเพื่อนพนักงานในกลุ่มธุรกิจต่างๆ ภายใต้ ซี อาร์ ซี มาเล่าให้ฟังว่า a great place to work ในด้านต่างๆของเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันต่อไปนะคะ